เรื่องของเอ่อการจำหน่ายยากระตุ้นสมรรถภาพทางเพศนะคะหรือพวก ยาที่ ผู้ผู้ชายใช้กันนะคะ ทางทางเภสัชเขาจะเรียกว่าซินาเดฟิลนะคะถ้าชื่อการค้ามันก็เรียกว่าไวอากร้าปัญหาที่เกิดเนี่ยมันจะเป็นลักษณะที่ว่าเหมือนกับว่า ยาตาต้นฉบับเขาอะ original เนี่ยราคาแพง นะคะก็จะเกิดการที่เกิดแบบ ทางลับขึ้นมาว่ามียาที่ มีตัวยาที่เราส่งวิเคราะห์แล้วจะเจอตัวยาเหมือนในตัวไวอากร้าแต่ราคาถูกกว่าเนี่ยค่ะมันก็จะระบาด วิธีการขายก็คือเขาจะมีแบบว่ามีสินค้าอยู่ในกระเป๋าสะพายเขานะคะก็ไม่ได้ขายแบบเขาก็จะเดินไปเดินมาเขาก็คงเล็งๆเป้าหมายนะคนนี้นี่หน้าหน้าตาที่จะเป็นเป้าหมายเขาได้อ่าคนหนุ่มๆเขาคงไม่ไปขายให้ถูกไหมล่ะซึ่งซึ่งตรงนี้ก็เท่าที่เท่าที่เชิงลึกที่ได้ข้อมูลมาในคนของคนพื้นที่อ่ะเขาก็จะบอกว่าเขาไม่ได้ขายแต่ไอตัวซิดาเนฟิลยาปลุกเซ็กอะไรหลายอย่างตุ๊กตายางก็มี อ่าและขายแพงด้วยอืมแต่ก็มีมีคนซื้อด้วยเป็นการขายตรงอ่ะมันไม่ใช่ตลาดมืดนะคะมันขายตรงกับผู้บริโภคแบบสมมติน้องเดินมาปุ๊บอ่าคนนี้เขาเห็นแล้วอ๋อคนนี้เป้าหมายแน่น่าจะแบบเออสนใจอ่ะเขาก็จะไปเสนอเลยว่าสนใจไหม แต่อันนี้คือมันของผิดกฎหมายไงคะก็ก็คือถามว่ามันแค่ราคาถูกแต่อันตรายมันมันแฝงได้อยู่ในตรงนั้นอยู่ตลอดอยู่แล้วนอกจากว่าปริมาณมันจะไม่ได้เป๊ะๆอย่างที่เราว่าแถมแถมไม่พอกระบวนการผลิตอ่ะยังไม่รู้เลยว่าโรงงานเขาปั้นมายังไงเลยถูกไหมคะเพราะว่าจริงๆถ้ากฎหมายของไทยเนี่ย โรงงานยานี่เขาเรียกว่าแบบต้อง จี เอ็ม พี แบบเข้มข้นมากกว่าจะ ผ่านมาได้ออกมาเป็นเม็ดยาให้เราทานแบบถูกต้องเนี่ยโรงงานเขาจะต้องลงทุนกันเป็นหลายสิบล้านเนาะแต่ว่าถ้าอย่างเงี้ยเราไม่แน่ใจแล้วว่ามันมาแบบไหนนะคะกระบวนการผลิตยังไงเอ่อมาตรฐานแค่ไหนนี่ไม่แน่ใจเลยมีมีการควบคุมการผลิตที่ดีไหมเพราะว่ามันส่งผลต่อสุขภาพเราแน่นอนเรากินเข้าไปอะนะมันเราไม่ได้แค่ทาไงคะ ก็จะมีทั้งคือเขาบอกว่ามีทั้งเป็นเป็นผงก็มีนะเป็นเป็นเป็นเม็ดที่ที่เห็นนะคะมีหลายยี่ห้อนะคะ ก็จะเป็นแผงลักษณะต่างๆกันนะคะแต่ว่าก็เอ่อที่เคยตรวจเนี่ยก็คือถามว่าข้างข้างในเนื้อยาเนี่ยมีตัวยาไหมมีนะคะเพราะว่าเขาเขาก็ศูนย์วิทย์ก็ตอบมาว่าของกลางที่เจอเป็นซินาเดฟิล เป็นเป็นตัวยาของไวอากร้าจริง แต่ว่าอย่างที่บอกค่ะว่าปริมาณด้วยด้วยความที่มันไม่มีมาตรฐานของการผลิตเนาะเราไม่รู้หรอกว่าที่เขาเขียนว่าเออกี่ร้อยมิลลิกรัมน่ะ มันจะมีเท่าไหร่จริง เพราะฉะนั้นก็จะมี เป็นธรรมดาว่าความเสี่ยงของประชาชนที่จะทานเนี่ย เอ่อด้วยด้วยด้วยข้อข้อหาที่เขาไม่ได้ขึ้นทะเบียน พอไม่ได้ขึ้นทะเบียนตำรับเนี่ยก็คือมีความเสี่ยงที่ว่าอันที่หนึ่งก็คือปริมาณยาที่ ถึงแม้ว่าจะมีตัวยาเหมือนนะคะ แต่ว่าปริมาณที่ต่อเม็ดเนี่ยมันไม่ได้มาตรฐาน ก็จะไม่รู้หรอกเม็ดนี้มีเท่านี้ สมมุติว่าอย่างเขาบอกว่าห้าร้อยมิลลิกรัม สมมติสามร้อยมิลลิกรัมห้าร้อยมิลลิกรัมเนี่ยมันมีจริงหรือเปล่าเอ่อบางทีอาจจะมากไป พอมากไปก็หัวใจวายก็ก็เคยมีนะที่ว่าคนในพื้นที่เองเขากินแล้วก็หัวใจวายอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เป็นอะไรที่ว่าถ้าถ้าน้อยไปก็อาจจะไม่ค่อยได้ผลก็ยังดีกว่าอ่าแต่บางคนไม่ได้ผลเม็ดเดียวเขาก็เพิ่มเป็นสองเม็ดแต่พอสองเม็ดปุ๊บมันอาจจะโอเวอร์ไปเงี้ยค่ะมันก็อันตรายถึงตายได้ค่ะเพราะว่าหัวใจวายเลย การตรวจสอบเฝ้าระวังเบื้องต้นเนี่ยจะเป็นของพนักงานเจ้าหน้าที่ในระดับอำเภอในพื้นที่ก็คือแต่ละอำเภอก็จะมีเภสัชกรที่ที่รับผิดชอบงานคุ้มครองผู้บริโภคในอำเภอเขาจะเป็น center ที่จะ ดูแลของทางอำเภอ ซึ่งมีทางสาธารณสุขอำเภอมาช่วยด้วย แล้วก็ในระดับตำบลก็จะมี เขาเรียกว่าโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหรือสถานีวัยเดิมนะคะซึ่งเป็นเครือข่ายของเราถ้าจะแก้ปัญหาเรื่องนี้จริงๆเนี่ยระดับนโยบายต้องลงมาเล่นนะคะต้องถือว่ามันเป็นหนึ่งยาหนึ่งของยาที่ต้องกวาดล้างให้ให้ให้หมดหรือควบคุมให้ได้นะคะให้ให้อยู่ในช่องทางที่มัน เอ่อถูกต้องอะนะคะแล้วอันที่สองก็คือเป็นความร่วมมือของหลายภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง เอาจริงจังกับเรื่องนี้นะคะอันที่สามก็คือเอ่อเจ้าหน้าที่แต่ละระดับนะคะ เอ่อก็ต้องทำหน้าที่ของตัวเองอ่าติดตามก็ ทุก step ให้ให้มันแบบสม่ำเสมอถามว่าจังหวัดเห็นปัญหาไหมเห็นแต่ว่าทีนี้มันมีปัญหาในกระบวนการทำงานหลายๆขั้นตอนนะคะซึ่ง มีตั้งแต่ระดับผู้บริหารจนถึงผู้ปฏิบัติงานนะคะซึ่งตรงนี้ก็คือว่าถามว่าแล้วสาธารณสุขหน่วยเดียวก็แก้ไขไม่ได้นะคะมันต้องมีทั้งตำรวจทั้งผู้ประกอบการที่เกี่ยวข้องนะคะผู้ประกอบการผลิตจำหน่ายแล้วก็รวมทั้งเอ่อถ้าถ้าเป็นแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยก็ต้องมีของส่วนท่องเที่ยวมาช่วยเราด้วย คือคือในในฐานะเป็นผู้หญิงเนาะเราก็รู้มีความรู้สึกว่าเอ่อในในเรื่องเรื่องเอ่อสมรรถภาพทางเพศอ่ะมันก็เป็นไปตามอายุสังขารและก็ความสมบูรณ์ของร่างกายนะก็คิดว่าถ้าเราอยากจะมีสุขภาพที่ดีสมบูรณ์แข็งแรงและก็ใช้การได้อยู่อย่างนานเนี่ยก็คือการออกกำลังกายเนาะนะคะเอ่อดูแลสุขภาพไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่เยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ดูแลอาหารการกิน มันก็จะช่วยได้แต่ถามว่ามันอาจจะไม่ได้ถึงกับเหมือนตอนเป็นหนุ่มมากเนี่ยค่ะก็คือเป็นอะไรที่เราอาจจะต้องปรับตัวปรับใจให้เข้าเข้ากับสิ่งที่เราต้องต้องรับสภาพอะ